ที่นี่หลังจากที่ทางคณะครม.เพิ่นจะมาก็คือ ยี่สิบแปด และก็ ยี่สิบเก้า เดี๋ยวจะเฮาเฮาจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงของชาวจังหวัดนครพนมกันแน่ว่าทางนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีเพิ่นเลิศเดินทางลงมาพื้นที่แบบนี้แล้วนะคะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่เพิ่นรู้สึกจังไดกันแน่ไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนพร้อมๆกันค่ะ
ดีนะครับดียังไงครับอย่างน้อยๆนะครับถ้ามาประชุมครม.สัญจรจังหวัดนครพนมอย่างน้อยๆงบประมาณอะไรหลายๆอย่างก็ต้องตามมาที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ดีครับ มีครม.สัญจรมาอย่างนี้ทำให้ค้าขายดีขึ้น คนจะมารู้จักว่านครพนมเราก็มีอะไรดีๆ
ดีใจมากเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีทั้ง สาม จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นสกลนคร นครพนมของเรานะครับ แล้วก็รวมไปถึงมุกดาหาร
ดีใจค่ะ เพราะว่าประชาชนจังหวัดอื่นจะได้รู้จักจังหวัดนครพนมจะได้มาเที่ยวเยอะๆ การเงินจะได้หมุนเวียนเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น
ก็รู้สึกดีใจจะได้มีปัญหาอะไรจะได้ไปพูดมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไร
ก็อยากให้ส่งเสริมด้าน อ่า คมนาคมนะครับผม สัญจรให้ แล้วก็ให้มีเพิ่มเที่ยวบินกรุงเทพมหานคร อ่า ลงนครพนมให้มากขึ้นนะครับผม รวมไปถึงเศรษฐกิจค้าขายนะครับ ให้ อ่า ส่งเสริมด้านการเกษตรครับผม ของดีประจำจังหวัดประมาณนี้ครับ
ก็อยากจะให้พัฒนาในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวอย่างน้อยๆมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับกลุ่มเกษตรกรหรือว่าคนในพื้นที่ก็จะมีรายได้ที่นักท่องเที่ยวนำเข้ามานะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็อยากให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด
การท่องเที่ยวค่ะ การท่องเที่ยวแล้วก็ระบบเกษตรกรรมทุกอย่าง เพราะว่า นครพนมปลูกยางก็ได้ดี ผลไม้ก็ได้ดีทุเรียนอะไรเงี้ยลิ้นจี่ตอนนี้คือแบบว่าที่ดินน่ะดินน่ะดินมันดี ดินดีก็อยากให้รัฐบาลช่วยสนับสนุนเรื่องเกษตรกร
ก็อยากให้รัฐบาลพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยว ตอนนี้ก็การท่องเที่ยวก็ดี อยากให้เสริมอีกค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับท่านนายกหรือว่ารัฐมนตรีอยากให้ท่านนำงบประมาณหรือว่า นำโครงการดีๆนะครับมาช่วยพัฒนาจังหวัดเรานะครับให้ชาวบ้านให้ชาวจังหวัดนครพนมนะครับอยู่ดีกินดีแล้วก็มีสุขครับผม
อยากฝากให้ อ่า ดัน ดันนครพนมจากเมืองรองสู่เมืองหลัก แค่นั้นก็พอแล้วครับผม